เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับผมและกับ Rionso Studio นั่นเองเย้ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Sonic Rumble นะฮะผม ก็เป็นเกมใหม่นะฮะที่ยังไม่ลง Steam แต่ว่าลง Play Store แล้ว แต่ก็ App Store นี่ก็ไม่แน่ใจว่าลงอย่างแต่ว่าตอนนี้ผมก็อยู่ในโปรแกรมจำลองครับผมก็คือผม ไม่สามารถเล่นบน Steam ได้เพราะว่ามันยังไม่ลงนะ แล้วก็โทรศัพท์ผมก็กาก และพื้นที่ก็ใกล้เต็มแล้วบวกกับการที่กูจะต้องมาอัดคลิปในโทรศัพท์แม่งพื้นที่ก็จะเต็มไวกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ ซึ่ง ผมเห็นว่าเกมนี้น่าสนใจแล้วก็เป็นเกมใหม่ที่ผมรอ ก็เลยอยากลองเล่นนะผมที่จริงผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะว่าไฟล์มันเสียนะอยู่ดีคลิปมันก็ หายเลยคลิปเปิดดูไม่ได้คลิปเป็นไรก็ไม่รู้อะเลยต้องมาเสียเวลาชีวิตอัดใหม่อะผม ก็ เกมจะเป็นยังไง ไปรอรับชมกันได้เลยดีกว่าเนาะไป
街が来ない。
โอเคก็ซึ่งรูปแบบเกมมันก็จะคล้ายๆ Fall Guys นะครับผม โอเคก็ตอนนี้กำลังหาห้องอยู่นะฮะ แล้วดูดูท้าวิ่ง นี่มีการแบบแอนิเมชันด้วยไง เล่นไปแล้วรอบหนึ่งก็คือเล่นตาเดียวเลย ก็คือตอนนี้ก็คือตาที่สองในชีวิตผมเลยนะ มาจะเป็นยังไง ก็ต้องรอดูกันดีกว่า แต่อยากบอกแค่นี้ว่า สนุกนะ เอาจริง สนุกมาก ถ้าให้เทียบนะ อาจจะสนุกกว่า Fall Guys ด้วยซ้ำอะอะและเกมนี้มีรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ นี่เป็นไง คนไทยแบบพวกเราถูกใจเลยครับงี้ อ่ะซึ่งตอนนี้กำลังสุ่มหาด่านอยู่นะผมก็คือ Fall Guys Fall Guys อยู่แล้วนะฮะ แบบนี้ Fall Guys วิ่งแข่งเดสทรูนอะไรไม่รู้ว่าผมน่าจะไปวิ่งแข่งกันที่พีระมิด ซึ่งด่านนี้กูไม่เคยเล่นนะฮะ ไม่เป็นไรครับผม มือ professional เกมต่างๆ เกมอื่นๆอย่างเรา ก็ต้องเล่นชนะอยู่แล้วปะ เว้ย รอบนี้มีผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ว่ะ แสดงว่ารอบนี้เราอาจจะเจอคนก็ได้นะ ตาที่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมเจอบอทหรือเจอคนอะ มา ระวังกระบองเพชรทรายดูดก่อนถึงเส้นชัยอ๋อโอเค มีคำเตือนบอกละ มาแล้วแล้วเมื่อไหร่เกมจะเริ่มอ่ะ โอเคมา ไป อุ้ย เปิดมาใส่ speed เลย พุ่งไปปึ๊บ มีของด้วย double click เอ้ยเฮ้ยเอ้ย ไม่ใช่ double jump ดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนีไง skill ใส่เพื่อน โอ้โห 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 ไม่ ไม่ เอ้ย skill เอ้ย โอ้ย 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 อะไรเนี่ย ไต่ขอบ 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 โดดไปไหนกูเนี่ย โคตรมั่วเลยตอนเนี้ย เฮ้ย แต่ก็ผ่านมาได้นะ โอ้ยพายุพายุเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ได้บาเรียโคโนมา โคโน พุ่งขึ้นด้านบนนะผมตอนนี้ นี่คืออะไรพังพังพัง พังพังนี่เรียบร้อยโคโนพาวขึ้นไปด้านบนหน่อยฟึบ แล้วก็พุ่งขึ้นไป นี่มาละ ไอ้นี่พังพัง พังเฮ้ยเราพังอันเล็กดีกว่า พังอันเล็กพังอันเล็กดิพังอันเล็กไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปนู่นแล้วไอ้สัตว์กูยังพังไม่เสร็จเลย เฮ้ยอันนี้สระน้ำไปถลายไป เฮ้ยอะไรอะอะไรสีแดงๆอะไรอะ พายุทรายเวรกรรมแล้ว โคโน่ช่วยอะไรได้บ้าง ฟึบค่อยๆไปค่อยๆไปเราไม่รีบร้อนเราไม่รีบร้อน เฮ้ยพายุใจเย็นๆตอนนี้เรานำเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเรานำเรานำเฮ้ยเชดเอาว่าที่หนึ่งเข้าเส้นชัยคนแรกนะผม เอาจริงนี่ตาแรกเลยนะผมเข้าเส้นชัยคนที่หนึ่งครั้งแรกไอ้เล่นตาแรกอะผมอยู่ที่สามเว้ยและหลังจากนั้นไอ้แมตช์ที่สองอะผมก็ที่หนึ่งรัวๆเลย เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยกูเล่นตั้งแต่ตาแรกกูเพิ่งรู้ตัวว่าเกมนี้สามารถหันจอได้ แล้วทำไมตอนที่ผมผมเดินมันหันจอไม่ได้วะ ไม่รู้ดิหรือว่ามันต้องอยู่หน้านี้เท่านั้นถึงจะหันจอได้วะ เอออาจจะหันจอได้แต่เราแค่ไม่รู้ตัวแหละเนาะ เนี่ยแล้วก็สามารถดูสเปคจอเพื่อนได้ด้วยนะครับผมนี่เพื่อนกำลังแข่งอยู่ Skibidi Sigma ครับ ชื่อแบบนี้กูมั่นใจว่าคนแน่นอนไอสัตว์ อุ้ย skin โคตรเท่ไอโซนิกหุ่นยนต์เอออันอันนี้ตัวอะไรเนี่ย มาจากเรื่องโซนิกใช่ไหมนะ ไอตัวสีแดงนี่มาจากเรื่องโซนิกใช่ปะ ดูไม่คุ้นเลย เรียบร้อย ฮ่าตกรอบกันไป Fall Guys แล้วก็เหลือสิบหกคน ใช่ไหมเหมือน Fall Guys เลยนานไง อุ้ยพันสองร้อยสามสี่คะแนนเยอะนะ แล้วก็พุ่งเข้าไป มาแมชที่สอง จะได้เป็น เอ่อหานานจัง แล้วก็มันจะสุ่มแบบไปแล้วแมปสุดท้ายน่าจะแข่งกับเวลานะครับ หรือก็อาจจะแล้วแต่บางด่านก็ได้แต่ด่านที่แล้วคือผมต้องแข่งกับเวลานะแมตช์สุดท้าย มาด่านที่สองของเรา เซอร์เซอร์ไวอ๋อด่านนี้เล่นแล้วตาที่เราเล่นมาละก็คือเราต้องหนีชอปเปอร์ยักษ์นะผมซึ่งชอปเปอร์ก็คือผู้ที่ใช้ผลนะฮะไม่ใช่ละนั่นมันอาคิเดโดคือเดโมละ ไป อันนี้เป็น เอออ้าวกดกดเดินไม่ได้ชิบหายอะไรเหี้ยกดเดินช้ากว่าเพื่อนแม่งอยู่ท้ายตารางเลยกู พุ่งขึ้นไปแล้วก็ speed ลงมา แล้วก็ไปรัวๆเฮ้ยเพื่อนช่วยกันช่วยกันตีช่วยกันตี ช่วยกันตีเออสวยเราลงก่อน ฟึบค่อยๆขึ้นไปอันนี้ เฮ้ย เวนกลับโดนแซง อันนี้ก็ต้องแข่งกับเวลาเหมือนกันนะผมก็คือต้องแข่งกับชอปเปอร์เรียบร้อยเข้ารอบแล้ว และคะแนนผมบวกปะรวมกัน เนี่ยครับตอนนี้ผมได้คะแนนอยู่ที่ สองพัน แต่ไม่รู้ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะฮะ ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะมีคะแนนตอนนี้ สองพันอ่ะเผื่อเพื่อนอาจจะแซงก็ได้ แล้วก็เหลือหกคนสุดท้าย เฮ้ยตอนนี้คะแนนผมอันดับหนึ่งอยู่ ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะฮะ ไล่ Skibidi Sigma ตอนต้นเกมที่กูเจอตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ววะอย่าบอกไอ้เหี้ยนั่นตกรอบไปแล้วอะ <laughs> มาผม ด่านสุดท้าย จะ การต่อสู้ไอ้เหี้ยให้แม่ง พี วี พี โอ้โห และประเด็นคือเล่นในโปรแกรมจำลองก็คือโทรศัพท์แต่คุณต้องใช้เมาส์ในการคลิก มันจะถนัดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เนี่ยผมกดหันจอยังไม่ติดเลยตอนเนี้ย อ๋อหรือว่าแบบนี้มันหันจอไม่ได้วะ อันนี้คือยังไงคือจะต้องแข่งกันยืนเหรอ อ๋อเก็บแต้มไล่เก็บแต้มแก้มแต้มแต้มแต้ม นี่ไงแข่งกันเก็บแต้ม เฮ้ยรองเท้าโซนิก สวย ไปดิไปดิซิ่งเลย เอ้ย โอ้ยไม่นะ โดนละ แต้ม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 เก็บแต้มก่อน โอ้ยโดนอีกแล้ว แต่ละแต่เรานำอยู่นะตอนเนี้ยมงกุฎอยู่ที่เราใช่ปะ เรานำอยู่เอ้ยไม่ไม่ไม่มีคนนำไอสัตว์เอ้ยไอไอหน้านำไอหน้านำสี่พัน ไม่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 ยอมไม่ยอมเด็ดขาดไม่ยอมเด็ดขาด คอยไม่ยอมคอยไม่ยอมคอยไม่ยอม ไอแพนกวินอย่าชนกูกูขอร้อง โอ้โหมันพุ่งไปห้าพันแล้วคนดูกูว่าไม่น่าตามทันแล้ววะ ตอนนี้ผมน่าจะได้ที่สองจริงละ นี่ไง กินคะแนนจากเพื่อนก็ได้แม่เหล็กแม่เหล็กช่วยอะไรได้ ช่วยคอยแน่ โอ้ยตามไม่น่าทันแล้วคนดูเว้ย ปึ๊บ นี่เก็บคะแนนจากเพื่อนก็ได้โอ้ยไอ้เหี้ยคะแนน ไอ้ท็อปหนึ่งอยู่ไหน ขอพุ่งใส่มันหน่อย โอ้โหคะแนนมันแปดพันมันเหลือเจ็ดพันแม่งกูจะตามมันทันได้ไง โหไม่เป็นไรตานี้ได้ที่สองว่ะ เรียบร้อยฮันนี่โซที่สอง แต่ตาแรกผมได้ที่หนึ่งนะผมกล้าพูดเลย แต่แม่งเสียดายคลิปแรกโอ้โหเปิดมาอย่างดีเลยแม่งไฟล์เสีย โผล่มาคลิปนี้ไฟล์เสียอีกนี่กูร้องไห้นะน่ะ ไม่เป็นไรครับผมเราได้ที่สองไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยังติดหนึ่งในสามอยู่ โอเคก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่เท่านี้แล้วกันนะผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้ด้วยผมแล้วก็เกมนี้ลองไปเล่นกันดูนะผมว่าก็สนุกดีนะก็เป็นเกมที่ดูแปลกแนวดีนะแนวโซนิกแบบแปลกๆเนี้ยเออก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่เท่านี้กันไว้เจอกันคลิปหน้าบายจ้าบ๊ายบาย